กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน
เอาละครับ เมื่อกี้อุดรธานีไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นตาของบุรีรัมย์บ้าง
ครับ น้องเอฟ
นะครับน้องเอฟนะฮะใครเชียร์บุรีรัมย์ก็พิมพ์หนึ่งแล้วส่งมา
ครับ
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหก
ครับ
นะฮะก็เป็นการเชียร์บุรีรัมย์ก่อนที่น้องเอฟจะร้องเดี๋ยวไปคุยกับตัวแทนจากบุรีรัมย์ก่อนนะฮะคุณสิทธิรัตน์ตรีสง่าเป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองนางรอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับพี่
สร้างห้องประชุม
ใช่
โรงเรียนเทศบาลเมืองนางรองครับผม
อ่า
ใช่ครับแม่ ขณะนี้เราลงเสาเข็มลงอะไรเรียบร้อยแล้วได้ไปล้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวเลยมาโปะอีกทีหนึ่งครับ
ได้ไปแล้วล้านหนึ่ง ได้ไปล้านหนึ่งแล้ว อ่า สร้างให้มันเสร็จๆกันไปเลยอ่า
น้องครับ
อะไรครับ
คนบุรีรัมย์เขาต้องอย่างนี้
เดี๋ยวเขาตกใจเขาเตรียมเพลงเดี๋ยวลืมเนื้อ
เอาเพลงอะไรบ้างเนี่ย เพลงเตรียมเพลงอะไรมาร้อง
เทพธิดาผ้าซิ่นครับ
เทพธิดาผ้าสิ้นครับ
เสรี
เสรีรุ่งสว่างออกแนวหวาน
เพลงก๊อต เพลงก๊อตหมดสต็อกแล้วใช่ไหม
ครับ
ฮะ
ต้องเสรีรุ่งสว่างแล้วนะฮะ
เพลงก๊อตตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ
ฮะเหนื่อย
เอามันเสรีมาบ้าง
ครับ
คือกะเข้าไปอีกนะฮะเข้าไปอีกเขาจะเอาขุดเสรีมาละ
อ่า อ่า
ขุดเสรีมาละ
เขายังอยู่ครับพี่ไม่ต้องขุดครับ
นะฮะเสรีมีอีกเยอะ ไม่หมายความว่าขุดเพลงของเสรีมานะครับยังมีอีกเยอะครับเพลงเสรีฮะ
ขุดเพลงมานะครับอ่า
ก็เรื่องของพวกผมมีอะไรบ้างครับ ทำไมฮะ
พี่ผมว่าบุรีรัมย์เขาก็ไม่ขนาดนี้นะ
อะไรฮะ ไม่รู้ผมฟังพี่เขาว่านี่นี่เป็นรองนายก
อ๋อเข้มแข็งเข้มแข็ง
ท่านนายกยิ่งกว่านี้นะเออ
อ๋อเหรอ ร้องเลยดีไหมพี่เดี๋ยวเวลาหมด
โอเคไหม
เออ
หรือเราจะไม่
โอเคครับ
พร้อมนะ
ร้องเรา
เฮ้ยร้องสิพี่ร้อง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 
ดึงไปให้จบเลยเลิก
ร้องครับร้องครับ
อะร้องนะอ่ะโอเคพบเลยนะครับเทพธิดาพระสิ้นจากน้องเอฟบุรีรัมย์
เอ๊ะ
วางจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของมันนาบ้านบุงนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้า สวยด้วยแดดแรง แก้มแดง ไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอพอ ช่างขยันการเรือนมิแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมหอมนวลหอมหวนอวนลมทุ่งหนุ่มก็มุ่งหมายปอง คำลง ก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลง คอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้าน เรือนสะอาดตา พูดจาสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน
โอเค เห็นไหมผมบอกแล้ว
มาตรฐานดีมาตรฐานดี
อะโธ่น้องผมไม่ธรรมดาอืมเอามาพี่หอม
น่ารักอ่ะดูเชียว
ชอบใช่ไหม
มีเสน่ห์มากๆ เอฟมีโอกาสเป็นศิลปินทำยังไงก็ได้ปรับทัศนคติความคิดเลยเราจะต้องอยู่เป็นที่หนึ่ง มีความทะเยอทะยานคิดเลย
เออ ฮะ
เพราะว่าในยุทธจักรเนี่ย คนเก่งเนี่ยหาไม่ยาก แต่ที่หายากคือ
คือ
คนหาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเลยพี่เอาเลยครับเอาเลยไอ้นั่นมันวนเลยพี่ไอ้นั่นมันวนแล้ว
ครับ
แม่
อ่ะพี่แอดเลย
อยากจะตบมุกแต่ว่ามันหมดเวลาซะก่อน
ไปไปกันไม่เป็น
อืม
<laughs> ครับ เอฟ อายุ สิบเจ็ด รูปร่างขนาดนี้นี่
ครับ
สู้กับรุ่นใหญ่ได้อย่างสบาย
ท้าทั่วประเทศดิ
ข้ามครับข้ามรุ่นได้เลย
โอ้โหครับรุ่นเลย
ถ้าน้ำหนักเท่ากันนี่ไม่มีใครสู้
นี่นี่
นะครับเจอกับรุ่นใหญ่อายุ ยี่สิบ กว่านี่ถือว่าสบายมากเพราะว่าชอบความกรุ้มกริ่มกุ๊กกิ๊กของเขาและมีส่งจูบโอ้โหนะเป็นถ้า
ครับ เออ เออมีส่งจูบด้วยใช่ใช่
ผมเป็นผู้หญิงเนี่ยผมหลงเลยนะฮะ
นี่ โอเคครับขอบคุณครับ
มีโอกาสมีโอกาสล้านที่สองมีโอกาสล้านที่สองมีโอกาส
โอเคมีโอกาสร้านที่สองมีโอกาสร้านที่สองอะไรฮะ
เอาไปเลยสามกะ
อะไรฮะ
กะแรก
คือ
เสียงของเอฟเนี่ยมันช่างเข้มข้นเหมือนกะทิ กะที่สองเวลาร้องมันช่างหวานหยดย้อยเหมือนกระท้อน กะที่สามเฮ้ยกระเถิบมันนี่สิไม่ให้หอมหน่อย เอฟ
อ๋อเอฟเหรอฮะ
นั้นไปสามกะเอาไปสาม F เลย F แรกก็คือฟินดูแล้วมันมีความสุขมาก
อะไร อ๋อฟิน
F ที่สองคือสนุกมันก็คือ fun มากๆและ F สามต้องให้เลยดูแล้วมันฟิว ขอฝากไว้อย่างนี้นะฮะวันนี้วันชิงก็คือว่าเราไม่ควรเสียดายในสิ่งที่เราทำแต่เราควรเสียดายในสิ่งที่เราไม่ได้ทำลื่อมวยมีไก่ลื่อหมอเก๊กซิมลื่อแต่เก๊กซิมซี่ลือบอกมวยมีไก่
ครับ อาคุณชมพูใช่ครับ
วันนี้เอฟหน้าผ่องมากครับ ราศีจับร้องดีหน้าตา หน้าดีตาดี
โอ้โห คือสื่ออารมณ์อ่ะ
ดี เรียกว่าจริงๆอะสมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าจะให้แนะนำจะบอกว่าช่วงท่อนฮุกเนี่ย
ฮะ
ใส่พลังเสียงขึ้นไปอีกหน่อยครับ
โอ
จะทำให้พลังสะกดของเราเต็มที่กว่านี้
้
แต่ยังไงก็ตามวันนี้
อืม
คนที่หายากไม่ใช่คนหาย แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบ
แต่
F หายากมาก
เน่ โอเค คือผมบอกว่ามีดีทั้งคู่นะ
อ่าดีมาก
สองคนนี่ดีทั้งคู่นะฮะจะได้คะแนนจากคณะกรรมการเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะได้รู้กันใน
เดี๋ยวก็ดูกันแต่ว่าคะแนนที่สำคัญคือคะแนนโหวตครับ
คะแนนโหวตนะฮะอย่าลืมนะฮะพิมพ์หนึ่งเชียร์บุรีรัมย์พิมพ์สองเชียร์อุดรธานีส่งมาสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหกนะฮะ
ช่วงหน้ามีโชว์พิเศษจากโมเดิร์นด็อกนะครับเต็มวงเลยนะครับ
ครับ
พอหลังโชว์ปั๊บพี่กิ๊กปิดโหวตปั๊บอดแล้วนะครับ
อ่าโอเค
ต้องรีบโหวตกันตอนนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
รางวัลใหญ่รออยู่กับคาสโตฟ้าแดง มอบโชคทุกสัปดาห์แจกโทรทัศน์สี แอล อี ดี โซนี่ สิบ รางวัล เสื้อโปโลคาสโตร้อยรางวัล รางวัลใหญ่ประจำฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศที่บราซิล สอง รางวัล และแพ็กเกจท่องเที่ยวภูเก็ต พร้อมร่วมกิจกรรมเชียร์ฟุตบอลโลกนัดเปิดสนาม สิบ รางวัล รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้น สาม ล้านกว่าบาท แล้ววันนี้นะครับเราจะมอบโชครางวัลใหญ่แพ็กเกจไปชมฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศที่บราซิล สอง รางวัล และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย จะเป็นใครมาติดตามกันนะครับ ผู้โชคดีได้แพ็กเกจไปชมฟุตบอลโลกที่บราซิล ได้แก่ คุณณภัทรสุขสำราญ คุณพันธิพาพรหมเพชรสำหรับรางวัลอื่นๆนะครับ รายชื่อปรากฏที่หน้าจอตอนนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ง่ายๆครับ เพียงส่งฝาแดงน้ำมันเครื่องคาสโต้พร้อมชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์พร้อมชื่อผลิตภัณฑ์ มาที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดปนจคลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์หรือกล่องรับชิ้นส่วนในร้านค้า หมดเขตรับชิ้นส่วน หก พฤษภาคมนี้ รางวัลยังมีอีกมากมาย ส่งกันมานะครับ
กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน